สิบ อันดับเกาะที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก อันดับที่ สิบ Île Saint-Louis ฝรั่งเศส เกาะแห่งนี้มีขนาด ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ตารางกิโลเมตร แต่มีประชากรอาศัยอยู่มากถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่ เก้า Salsette Island อินเดีย บนพื้นที่เกาะขนาด หกร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร แต่มีประชากรอาศัยอยู่ สิบห้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสี่ คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่ แปด Manhattan สหรัฐอเมริกา เกาะที่มีพื้นที่ขนาด ห้าสิบเก้าจุดสี่เก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่ เจ็ด Ilha de Moçambique ประเทศโมซัมบิก เกาะแห่งนี้มีพื้นที่ขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสิบห้า คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น สามหมื่นหกพันสองร้อยสิบ คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่ หก Ebeye หมู่เกาะมาร์แชล เกาะที่มีพื้นที่ ศูนย์จุดสามหก ตารางกิโลเมตร แต่มีประชากรอาศัยอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่ ห้า เมลมัลดีฟ เกาะขนาด หนึ่งจุดเก้าห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบหก คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่ สี่ Fadiouth เซเนกัล เกาะแห่งนี้มีพื้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ เก้าพัน คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น หกหมื่น คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่ สาม Migingo Island ประเทศเคนยา บนพื้นที่เกาะที่มีขนาดพื้นที่เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ตารางกิโลเมตร มีคนอาศัยอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น หกหมื่นห้าพันห้าร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่สอง Ap Lei Chau ฮ่องกง เกาะที่มีพื้นที่ขนาด หนึ่งจุดสามสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คนต่อตารางกิโลเมตร อันดับที่หนึ่ง Santa Cruz del Islote โคลัมเบีย บนเกาะขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ตารางกิโลเมตร แต่ว่ามีประชากรอาศัยอยู่มากถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นอัตราส่วนความหนาแน่น หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร